ในวันนี้ ถ้าไม่อร่อยก็บอกจ่าครับ จ่าครับไม่อร่อยครับอย่าซื้อใหม่ นี่นะครับเทนะครับเพื่อเพิ่มความร้อน ทำไมอ่ะ แล้วเราก็รอแดกอย่างเดียวครับ ทำไมของมึงมันเยอะกว่าวะฮะ ทำไมของพวกกูน้อยกว่าวะเนี่ย ควันเดือดเลยควันเดือด
ก้อนละ6 บาท <laughs> เอาทำไมไม่มีควัน
แนะนำนะครับไปซื้อมาม่า6 บาทกินดีกว่าครับ เหี้ย เยอะจัดเลยเหี้ย
35
35 บาทครับ